สวัสดีนะครับ รีวิวตัว เจ็ด band นะครับ แยก sub นะ ตัวนี้นะ มี volume master นะครับ มี volume gain ของเสียงกลาง มี volume gain ของเสียง sub นะครับ ไปเลย
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่ก้านใบ
นี่นะ ก็คือว่าตัวนี้จะมี
ทาน
gain เสียงกลางอยู่ แล้วก็เร่งไว้ยาว gain เท่าไหร่นะ แล้วก็ master คุมอีกทีหนึ่ง
ชวนชม
ก็เหมือน set
แล้วมา
sub ด้วยนะครับ ให้มันโอเค แล้วก็ค่อยคุม master นะครับ
บุษบาตาคม
ก็รุ่นนี้มีบลูทูธนะครับ ในตัวนะ
โตเต็ม
แล้วก็เลือก Input ได้นะ หนึ่งช่องนะ Input แล้วก็ Output
ใคร
Output Sub นะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะ
บุษบาสวยทรงสวยเกินใคร
ส่วนนี้ก็คือ เจ็ด band ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ นับอย่างนี้นะ
หรือไทย
เดี๋ยวกล่องมาเดี๋ยว
ฟัด
ก็จะเห็นว่า
แล้วเขา
ความถี่อะไรบ้าง
เธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอเรา
แปดสิบเฮิร์ตซ์นะ
เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานเร่งลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
อ๋อ อีกอย่างหนึ่งมี gain Input ด้วยนะ
ให้เขาเด็ด
ซ้ายขวานะครับปรับ gain สัญญาณความแรงของ Input นะ
ให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอ แล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายให้เขาเล่นว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือรัก
ก็ ฝากไว้นะก็คือรุ่นนี้ สั่งจองไว้อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นกล่องไฟแยกนะ ทุกคน อันนี้นี่ขนาดเล็กนะครับ เป็นกล่องไฟแยก มีแหล่งจ่ายสำหรับบลูทูธ มาแล้วนะครับ วิ่งขึ้นมาในสายนี้สายเดียวเลย อ่า เป็นสายอ่อนนะ ติดตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ โอเค
ใบ ทานเร่งลม
ประมาณนี้
ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม
ก็ อุปกรณ์จะอยู่ด้านใต้ทั้งหมดเลย นี่
มาดมทั่วทั้ง
ครับ
ป่า
ประมาณนี้เนาะ ใส่อย่างนี้ ถ้าไม่ใช้ก็เก็บใส่เกียร์รถไว้นะ